สวัสดีนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพักกายสบายใจนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูผัดกระหล่ำปีน้ำปลานะคะ ดูซิว่าอุปกรณ์วันนี้เรามีอะไรบ้างนะคะ ก่อนนะคะ เราก็จะมีกระหล่ำปีนะคะ หนึ่งหัวนะคะ เอาแบบ แน่นๆนะคะ แล้วก็หนักๆนะคะ เนี่ยหนัก มันจะได้กรอบแล้วก็แน่นแล้วก็หวานด้วยนะคะ แล้วก็ต่อด้วย กระเทียมนะคะ เราใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ น้ำปลานะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะ น้ำมันนะคะ อุปกรณ์เราก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ นะคะ ขั้นแรกเราก็ใส่เกลือก่อนนะคะ ในน้ำนะคะ เราจะได้แช่ผักนะคะ แล้วก็เราก็มาหั่นกระหล่ำปีนะคะ นี่นะคะ เอาแน่นๆอย่างนี้นะคะ หั่นเลยนะคะ ผัดกระหล่ำปีน้ำปลานะคะ หั่นชิ้นใหญ่นะคะ ไม่หั่นชิ้นเล็กนะคะ กะหล่ำปีนะคะ เป็นพืชที่สารเคมีเยอะนะคะ เขาจะเป็นกาบนะคะ เป็นกาบเป็นใบอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องไปแช่ให้เขาทั่วถึงนะคะ ล้างเลยไม่ได้นะคะ ต้องแช่น้ำเกลือหรือว่าแช่ เบกกิ้งโซดาก็ได้นะคะ น้ำส้มสายชูก็ได้นะคะ แช่ไว้ประมาณสักสามสิบนาที สิบห้าถึงสามสิบนาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาล้างทำความสะอาดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ มาต่อด้วยตำกระเทียมนะคะ ใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ แล้วก็ตำ เราจะตำเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไว้โรยหน้าด้วยนะคะ ได้แล้วนะคะ ประมาณนี้พอนะคะ เนี่ย ตั้งกระทะเลยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยน้ำมัน น้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่กระเทียมเลยนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เป็นกระเทียมไทยนะคะ กระเทียมไทยนะคะ มันจะเบาแล้วก็บางนะคะ ไม่เหมือนกระเทียมจีนนะคะ ต้องใช้ไฟอ่อนๆถึงปานกลางนะคะ ไม่นั้นจะไหม้นะคะ กระเทียมไทย กระเทียมเจียวเราได้แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเอาขึ้นมา เดี๋ยวก็จะเหลืองต่อนะคะ เพราะว่าน้ำมันจะทำให้กระเทียมสุกต่อนะคะ เหลืองต่อนะคะ ถ้าไว้ในกระทะอีกนะคะ ก็จะไหม้ไปนะคะ แล้วก็ลงกระหล่ำปีเลยนะคะ เร่งไฟหน่อยนะคะ ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เวลาเราไปกินตามร้านนะคะ เราก็สงสัยนะคะ ว่าทำไมแค่กระหล่ำกับกระเทียมเจียวทำไมมันแพงจัง แปดสิบเก้าสิบจานก็เล็กนิดเดียวนะคะ ลองไปทำดูนะคะ มันทำไม่ยากเลยนะคะ แต่เวลาเราไปกินนะคะ ที่ร้าน แพงกว่าผัดกะเพราอีกนะคะ แล้วต่อด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลาประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ตัดน้ำตาลหน่อยนะคะ หอมมากเลยนะคะ นี่นะคะ อืม อ้าว เรียบร้อยนะคะ ปิดไฟนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาโรยกระเทียมเจียวนะคะ โรยไปเลยค่ะ ไม่ต้องขี้เหนียวนะคะ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ กระหล่ำปีผัดน้ำปลาค่ะ